ผมอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยน่าอยู่ แม้กับมาตรฐานที่ต่ำของผมมันเป็นโรงงานผลิตอาวุธที่ถูกทิ้งร้างและที่น่าเศร้าที่สุดอาวุธหายไปหมดแล้วครับ สำหรับตอนนี้ของ Stuck with Hackett ผมจะทำค่ายสงครามโลกครั้งที่สองนี้ให้กลับมายิ่งใหญ่ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ไฟในรู ด้วยความช่วยเหลือจากออฟเทเนียมผมจะทำที่นี่ให้เหมือนช่วงวันชาติเลย ตรงนี้ผมมีทุกอย่างที่ต้องการเพื่อจัดแสดงพลุที่ยิ่งใหญ่ และเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวผมเอง ถ้าผมไม่ทำตัวเองระเบิดก่อน ผม Hackett ผมประดิษฐ์ของจากสิ่งที่คุณทิ้ง คุณเรียกมันว่าขยะ ผมเรียกมันว่าออฟเทเนียม และผมสามารถสร้างอะไรก็ได้จากมัน มันคือคาร์บูเรเตอร์ที่รอทำงาน การค้นหาออฟเทเนียมที่ไม่มีวันจบสิ้นของผมทำให้ผมมาอยู่ในที่แปลกๆ ที่ไม่มีงานให้ทำมากนัก แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ จินตนาการไฟในรู และแรงงาน ผมสร้างอะไรก็ได้ที่ผมต้องการ สำเร็จ ส่วนใหญ่นะ นี่คือ Stuck with Hackett นี่เป็นที่หนึ่งที่ดูเศร้าที่สุดที่ผมเคยไปมา ไม่เคยเป็นโรงงานผลิตอาวุธมาก่อน และสร้างวัตถุระเบิดและอาวุธทุกแบบ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย มีขยะอันตรายใต้ดินแทบไม่มีออปทิเนียมเลย สิ่งที่สถานที่นี้ต้องการคือการทำให้สนุกขึ้น และอะไรจะสนุกไปกว่างานรื่นเริง แต่ถ้านี่จะเป็นเทศกาลผมต้องการชื่อ ต้องคิดชื่ออีสเตอร์หรือไม่ไม่ โธ่ Hackett Day เหรอไม่ฟังดูทางการไปหน่อย Hackett ทิวัส ใช่ Hackett ทิวัส ตอนนี้ผมมีเทศกาลของผมแล้วผมจะฉลองในแบบที่สมควร จะมีวิธีไหนดีไปกว่าการทำพลุล่ะครับ ปัญหาคือหาของที่ผมจะใช้ให้ได้ ผมทำซุป ใช่ดูสิมันเหมือนน้ำ แต่กลิ่นไม่เหมือนน้ำเหมือนกลิ่นไหม้ครับ สิ่งนี้อาจจะเพิ่งถูกเปิดเผยไม่นาน แต่มันไม่ช่วยในการทำพลุแน่ๆ นี่เป็น oxidizer ที่แรงมากๆด้วยเหตุผลบางประการใช่แล้วครับ เหตุผลทางกฎหมายผมบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่เชื่อผมมันเป็นสิ่งที่ใช้ทั่วไปหาได้ง่ายและถูกใช้ในไพโรเทคนิคมากว่าพันปีแล้ว ตอนนี้ที่ผมต้องการคือพลังงานเพื่อผสม oxidizer เพื่อทำดินปืน ถ่านหิน perfect เลย ถ้าจะทำบาร์บีคิวผมจะอยากให้ถ่านหินเผาไหม้ด้วยดี อย่างช้าๆ แต่ผมอยากให้มันเผาไหม้เร็วดังนั้น ผมต้องบดให้เป็นผงละเอียดซะก่อนครับ ผมจะเอาหินอย่างนี้ที่เรียบทั้งอัน เพื่อจะได้ไม่มีส่วนเล็กๆ หลุดมาปนกับผงถ่านและเอามันกับถ่านหิน ใส่ไปในที่ ผสมซีเมนต์ เพื่อให้วันหยุดนี้สำเร็จผมอยากจะให้มีเสียงมีแสงมีอู้มีอ้าเพื่อทั้งหมดนั่นสิ่งสำคัญคือผงผมจะเรียกว่าผงจูบิลี่นั่นเป็นภาษาทางกฎหมายสำหรับคำว่าบอกไม่ได้ว่านี่คืออะไร นี่เป็นขั้นตอนที่อาจอันตรายการผสมออกซิไดเซอร์กับเชื้อเพลิงโดยตรงครับในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดส่วนผสมอาจจะระเบิด ผมทำระเบิดใส่หน้าแล้วครั้งหนึ่งไม่จำเป็นต้องทำอีกผมจะเชื่อในที่ปิดพลาสติกนี่ครับ ผมอยากให้ทุกอย่างออกมาดี ให้มันผสมกันมากที่สุดเท่าที่ทำได้จนถึงระดับโมเลกุล จะทำงั้นได้ไหม ต้องทำให้ได้ต้องใช้เวลาสักระยะไหมแน่นอน บางคนอยากผ่อนคลายนั่งฟังเสียงฝนข้างหน้าต่างนั่นสำหรับผมมันเป็นเสียงของถ่านหินถูกบดเป็นผงในที่ผสมซีเมนต์ ได้สิ่งที่เหมือนถ่านหินบดแล้วมีออกซิไดเซอร์ผสมอยู่ในนั้นพอไหมก็ไม่รู้สินะไม่รู้ วิธีทดสอบที่ดีที่สุดคุณว่ามันไหม้ไหมไฟในรู โอ้ ใช่ ถ้าผมควรไปอยู่เหนือลม กลิ่นของผงไหม้กับผมไหม้ผสมกันดีซะด้วยผมเห็นว่าจานทดสอบกระดาษแข็งมันเริ่มติดไฟแล้วครับนี่ฮะ เนินเขามันแห้งและพร้อมจะติดไฟผมเลยต้องการที่ดับไฟไว้ก่อน เมื่อมีผงดินปืนก็ต้องมีความรับผิดชอบอย่างมากนี่เป็นโรงงานผลิตอาวุธพวกเขาต้องมีที่ดับไฟ คงไม่ได้ใช้สเปรย์กันแมลงนี่หรอกนะ อันนี้ทำอะไรแมลงวันไม่ได้แต่ผมชอบที่จะทำร้ายมันผมทำให้มันใช้ได้ผมต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นผมต้องการน้ำต้องการน้ำเยอะๆที่จะดับไฟและทำให้ต้นไม้ต้นหญ้านี้ราบเป็นหน้ากอง ผมสามารถเปลี่ยนแท้งคอมเพรสเซอร์นี้ให้เป็นแท้งน้ำและใช้ที่ฉีดสเปรย์เป็นที่ปั๊มอากาศ นี่คือส่วนสำคัญนี่เป็นระบบความดันปั๊ม แล้วก็ถังความดัน ผมจะทำปืนใหญ่น้ำโดยต่อท่อจากที่ฉีดสเปรย์เข้าแท้งคอมเพรสเซอร์ แท้งจะบรรจุน้ำเมื่ออากาศถูกปั๊มเข้ามาในท่อความดันอากาศในแท้งจะเพิ่มขึ้น ปัญหาคือผมต้องหาวิธีควบคุมการปล่อยน้ำ ต้องต่อท่อประปาเพิ่ม เหมือนตรงนี้บอลวาล์วอันนี้คือที่ผมต้องการ บอลเข้าที่เปิด แบบนี้ครับ นี่จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดสำหรับปืนใหญ่น้ำของผม โอเคนั่นใช้ได้ ตอนนี้ที่ฉีดสเปรย์แท้งทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของระบบเดียวกันความดันที่อยู่ในแท้งนี้เท่ากับความดันในแท้งนี้ครับแบบนี้แหละ วิธีหนึ่งที่จะทดสอบปืนใหญ่น้ำของผม เริ่มจุดไฟ อันดับแรกโรยผงจูบิลี่ นี่แค่ตัวอย่างของสิ่งที่อาจเกิดขึ้นถ้าพลุตกลงบนเนินเขาที่แห้งแถวนี้ผมก็จะสามารถดับมันได้ โอเค ผมจะดับไฟหรือไม่ก็วิ่งไปอีกทางถ้าเนินเขามันลุกไหม้ ผมก็ต้องหนี สำเร็จ มีไฟไหม้ข้างเนินผมจะใช้ปืนใหญ่น้ำมันทำงานได้ค่อนข้างดี ฮะเยี่ยม โอเค ผมทำสำเร็จสองอย่างผมสามารถจุดไฟแล้วก็สามารถดับไฟได้เพื่อทำพลุผมต้องการสีโดยใช้โลหะ เพื่อจะหาโลหะผมต้องการความช่วยเหลือจากออปทิเนียม ถ้ามันใส่กุญแจไว้หมายความว่ามีอะไรดีๆอยู่ในนั้น ผมต้องการที่สะเดาะกุญแจหน่อย รู้ไหมเมื่อใช้ที่สะเดาะกุญแจมันต้องใช้ความรู้สึก คุณต้องรู้สึกถึงลูกเลื่อนต้องรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ค่อยๆ โลหะที่ต่างกันเมื่อเผาไหม้จะให้สีที่ต่างกัน หวังว่านี่จะเป็นแมกนีเซียมที่ให้สีขาวสว่างตอนเผา ใช่ ตอนนี้ผมจะลองโลหะพิศวงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรดูเหมือนมันถูกหล่ออย่างหยาบๆมาดูกันว่าผมจะได้อะไร ฮะ ไม่ว่ามันเป็นอะไรก็ตาม มันแบบว่าผมไม่ต้องการผงนั่นอีกแล้วเพื่อให้มันใช้ได้ ผมทำอย่างนี้ได้ทั้งวันเลย แต่มันค่อนข้างไร้ประโยชน์เมื่อคิดถึงพลุเอานี่ไป ไว้ในกองที่ไม่มีประโยชน์ดีกว่า เมื่อผมมีธงแดงเผาได้สีฟ้า อู้ ผงและสีเยี่ยมแต่ถ้าอยากได้โชว์พลุที่น่าตื่นตาผมต้องเอามันใส่อะไรสักอย่าง วิธีบรรจุผงสำคัญเท่ากับตัวผงเองเลย ท่อกระดาษแข็งจะเป็นที่ใส่วิธีแพ็คผงจะเป็นตัวกำหนดเอฟเฟกต์อูอาของพลุ กระดาษชำระกระดาษเช็ดมือ ที่แกนมัน ม้วนกระดาษแข็ง โอ้และสำหรับที่ที่ไม่มีน้ำไหลผ่านเป็นปีๆนี่คือที่บรรเทาทุกข์ ผมจะใช้ท่อทำที่ยิงพลุใส่ผงกับโลหะที่ผสมกันลงในท่อที่ถูกอุดด้านหนึ่งเพื่อให้ได้การแสดงแสงสีอย่างต้องการต้องแพ็คผงให้แน่นเท่าที่จะทำได้เมื่อมันจุดระเบิดจะเกิดประกายไฟมากมายบนท้องฟ้าทำให้ Hackett วัสเป็นวันหยุดที่น่าจดจำ เพื่อให้มันใช้ได้ผมต้องอัดผงจูบิลี่เข้าไป ถ้าผมทำอย่างนั้นมันอาจจุดระเบิดตอนไหนก็ได้ ทุกอย่างอาจผิดพลาดและหน้าผมจะอยู่เหนือมันเลยดังนั้นผมจะใช้เครื่องป้องกันเพื่อเหตุผล ที่ดีกว่านั่นเอง ไม่รู้ว่าใส่พวกนี้ยังไงนี่น่าจะเทียบได้กับถุงมือป้องกันใช่ไหมใช่พวกมันใช่ วัสดุเต็มไปด้วยฝุ่นกับขี้หนู เหมือนจะเป็นความคิดที่ดี ตอนนี้ผมต้องป้องกันหน้าของผมก่อน โอเคหมวก โอ้ เอาละดูเหมือนมีเครื่องป้องกันทั้งหมดที่ต้องการแล้ว และที่สำคัญที่สุดผมจะยังคงเกียรติของผมไว้ได้ สำหรับการทดสอบครั้งแรกผมจะทำพลุสองแบบเจิบกับไม้ไม้คืออะไรเหรอเหมือนระเบิดใต้ดินเว้นแต่มันจะยิงดาว อันดับแรกทำให้ดาวเท่าๆกัน ดาวพวกนี้ยังเปียกอยู่และเหมือนที่ทุกคนในโอเรกอนที่เคยไปแคมป์ไฟรู้ของที่เปียก จะไม่เผาไหม้ ผมจะเอาแผ่นนี้วางทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาส่วนที่อันตรายมากๆแล้ว โอเคครับผมกังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับสิ่งนี้ผมไม่อยากใส่มากเกินคิดว่านี่คงพอแล้วล่ะ เอาล่ะผมว่านั้นเสร็จแล้ว เราจะกังวลเรื่องชนวนอะไรอย่างนั้นทีหลังและผมรู้ว่านั่นคืออันที่ผมจุดไฟ ผมมีพลุสองอันอันหนึ่งอัดหลวมๆอีกอันอัดแน่น แทนที่จะจุดฟิวส์ด้วยไม้ขีดไฟผมจะจุดพลุด้วยไฟฟ้า โดยใช้แบตเตอรี่ผมต้องการระบบจุดระเบิดระยะไกลมีชิ้นส่วนสองสามอย่างแหล่งพลังงานแบตเตอรี่สักแบบสายไฟเพื่อส่งต่อพลังงานนั้น ตอนนี้ผมต้องการแหล่งพลังงาน ได้ทุกอย่างที่ต้องการสำหรับทำชนวนกับระบบจุดระเบิดระยะไกลแล้ว นี่ผมมีดูเหมือนเป็นท่อเปล่า สำหรับตอนนี้เป็นท่อเปล่าผมจะเอาดาวที่ทำก่อนหน้านี้ใส่ในท่อนี้แต่อันดับแรกใส่ชาร์จผงจิบิลี่ก่อนชนวนเส้นหนึ่งลงไปจนถึงชาร์จนั้นใส่กระดาษแข็งชิ้นเล็กๆไปตรงกลางเป็นก้อนเพื่อใช้ยกอีกทีหนึ่ง โดนผงจิบิลี่บุ้ม ดาวกระจายขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อดาวพวกนี้ลอยไปบนท้องฟ้าพวกมันจะลุกติดไฟและจะได้สะเก็ดไฟที่เผาไหม้อย่างสวยงามตกลงมาพลุแบบเจิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคผมมีพลุ3อันเจิบที่อัดหลวมๆเจิบที่อัดแน่นแล้วตรงนี้ใหม่ครับตอนนี้ต้องติดตั้งระบบจุดระเบิด เอาเส้นลวดบางๆ2อันนี้เชื่อมเข้ากับชนวนของเรา แบบนี้ครับ พลังงานทั้งหมดจากแบตเตอรี่จะผ่านสายไฟที่หนานี่ไปถึงลวดบางๆให้ความร้อนมันสายไฟถูกเผาชนวนถูกจุดและไปจุดระเบิดพลุบูมว้าโชว์พลุ อันนี้เป็นอันแรกเจิบที่อัดหลวมๆมันทำง่ายแต่อาจจะปล่อยหรือไม่ปล่อยประกายไฟก็ต้องดูกัน ว่าเป็นไง และ เริ่มกันเลย ผมว่าผมแพ็คมันไม่แน่นพอ หวังว่าเบอร์2จะให้น้ำพุแบบที่ผมต้องการโอเคเอาแล้วนะ โอเคค่อนข้างดีเลยเห็นนี่ไหมมันพุ่งออกมาเรื่อยๆเลยนี่คือน้ำพุล่ะครับ โอเคออกมาในช่วงระยะเวลาที่ดีด้วย วิเศษเลยเราได้เรียนรู้แล้วว่าให้อัดเจิบเยอะๆ เอาละผมจะซึมซับความวิเศษของพลุแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพอแล้วล่ะแค่นี้ตอนนี้ได้เวลาดูใหม่แล้วครับ อู้ เห็นไหมผมรู้ว่านี่ต้องเกิดหรือเป็นสิ่งที่ผมหวังว่าจะเกิดและยังคงมี อู้ออกมา ผมได้เอฟเฟกต์บนพื้นดินแบบน้ำพุแบบระเบิดนั่นโอเคสำหรับวันหยุด Hackett เล็กๆแบบ Hackett เรียอะไรอย่างนั้นแต่นี่คือ Hackett ชิวัสครับผมอยากทำให้พระจันทร์ตกผมต้องการจรวด สำหรับจรวดผมต้องการเชื้อเพลิงจรวดผมต้องเพิ่มอีก 2-3 อย่าง โอเคนี่เหมือนที่ที่ผมจะเริ่มหาสารเคมีที่ต้องการได้ มีเชื้อเพลิงที่ให้พลังงานได้เยอะมากมายในครัวนี้ครับ มีน้ำตาลผงน้ำตาลมีความหนาแน่นของพลังงานเยอะมาก ผมจะใช้พลังงานนั้นทำจรวดน้ำตาล ตัวจรวดจะทำด้วยท่อที่มีท่อไอเสียดินเหนียวที่ตรงก้น เชื้อเพลิงจะทำจากน้ำตาลผสมกับออกซิไดเซอร์ที่ผมจะใส่เข้าไปในท่อ เมื่อถูกจุดระเบิดพลังงานจากน้ำตาลกับออกซิไดเซอร์จะยิงจรวดขึ้นไปบนท้องฟ้า ผมต้องผสมน้ำตาลกับ ออกซิไดเซอร์และทำให้มันเข้ากันด้วยดี ผมมีหลายอย่างที่อยากบอกคุณเช่นสัดส่วนของน้ำตาลกับออกซิไดเซอร์แต่ผมทำไม่ได้ชายในชุดสูทไม่ยอมให้ผมทำงั้นมันน่าสนใจที่ทันทีที่ผมเติมน้ำทั้งหมดมันมืดขึ้นทันที ผมคิดว่ามีปฏิกิริยาเคมีบางอย่างเกิดขึ้นและมันไม่มีความร้อนใดๆเลยก่อนหน้านั้นนะครับไม่มีเลยนี่เป็นวันหยุดและเหมือนคนอเมริกันกว่าล้านคนผมอยู่ในครัวกำลังทำจรวดน้ำตาล ผมพยายามทำให้มันปั้นด้วยมือได้ผมได้ก้อนเชื้อเพลิงจรวดมาแล้ว และมันแบบว่ารสชาติเหมือนฮอทดอกหวานซึ่งมันไม่อร่อยเลยและผมอาจจะไม่ควรเอามันมาใกล้ปากด้วย ตอนนี้เติมเชื้อเพลิงจรวดตอนผมจุดไฟจรวดเชื้อเพลิงควรจะเผาไหม้จากข้างบนลงไปถ้าเชื้อเพลิงมันแพ็กกันหลวมๆไฟจะไหม้ในท่อและจรวดจะระเบิดบนพื้นนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมต้องการ เหมือนกับเจิบมันยาก ที่จะทำให้แน่นเกินผมทำท่อไอเสียอันดับแรกเป็นที่ที่ใส่ชนวนเข้าไปจุดไฟหรือจุดระเบิดชนวนเข้าไปโดนเชื้อเพลิงจรวดเชื้อเพลิงจรวดลุกไหม้และมันต้องการที่จะปล่อยออกนั่นจะขับดันจรวดให้พุ่งขึ้นฟ้าเด็กที่เคยทำโมเดลจรวดต้องเคยทำหัวจรวดรูปโคนนั่นคือที่ผมกำลังทำดาวเมื่อจรวดจุดมาถึงท่อนสุดท้ายพิ้วดาวที่ลุกไฟไหม้ก็จะจุดออกมา โอเคทำจรวดเสร็จแล้วครับ แคทเธอรีนวิว วงดนตรีเครื่องมือทรมานและก็เป็นพลุด้วย ถ้าผมเอาเจิบหรือจรวด2หรือ3อันผูกไว้รอบๆล้อโดยมีแรงขับจรวดปล่อยออกมามันก็จะหมุน โอเคคิดว่า คงจะพร้อมแล้วล่ะครับตอนนี้ Excelsior เป็นคติของรัฐนิวยอร์กหมายความว่าสูงขึ้นและเป็นคติส่วนตัวผมด้วยผมจะทำให้จรวดสูงขึ้นทำให้จรวดพุ่งขึ้นไปสูงจะทำให้สูงถึงยอดเขาให้ที่ทั้งหมดนี้สว่างผมจะทำให้โลกได้เห็น Hackett ทีวัสในวันนี้นะครับ ผมทำงานเพื่อเทศกาลนี้เยอะเก็บออปทิเนียมใช้มันสร้างพลุต้องตีต้องบดต้องทำงานด้วยความแม่นยำเพื่อที่ผมจะไม่ถูกระเบิดใส่แต่ผมกำลังแข่งกับสิ่งนี้อยู่นั่นคือ พระอาทิตย์นั่น ถ้าผมอยากสนุกกับเทศกาลงานเทศกาลผมต้องเตรียมพลุพวกนี้ให้เสร็จก่อนมืดไม่งั้นผมคงเดินสะดุดสายไฟเหยียบจรวด ใครอยากให้เป็นอย่างนั้นกัน ผมกำลังทำบอร์ดตะปู คืออะไรอะเหรอ คือบอร์ดที่เต็มไปด้วยตะปูไงตะปูแต่ละอันสำหรับพลุหนึ่งอันผมอยากให้อันนี้ไปดูนี่พร้อมจุดไฟเชื่อมต่อทางไฟฟ้าวงจรสมบูรณ์แบบพลุถูกจุดทันที สิ่งที่เยี่ยมของบอร์ดตะปูคือคุณสามารถควบคุมเวลาตอนจุดระเบิดพลุได้ครับ ทุกวันหยุดจะมีเซอร์ไพรส์เช่นเมื่อซานต้ากลายเป็นลุงของคุณเหมือนวันหยุดเหล่านั้น Hackettก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ วันหยุดเป็นโอกาสพิเศษช่วงเวลาที่จะให้ของขวัญแก่คนที่คุณรักเซอร์ไพรส์เล็กๆนี้เป็นของขวัญของผมให้ตัวผมเอง ผมวางพลุทั้งหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมต้องต่อสายไฟมันเข้ากับจานควบคุมและผมจะได้เริ่มโชว์พลุสักที โอ้พระอาทิตย์ตกเกือบหมดแล้วครับ และในวิธีปกติของผมผมตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปผมเหลือแค่การเชื่อมต่อสายไฟของพลุเข้ากับบอร์ดตะปูนี่เท่านั้น เอาละ ทีนี้ ทุกอย่างจะต้อง perfect มันเป็นวันพิเศษของผม และถ้านี่เป็นหนัง นั่นเป็นตัวบอกว่าทุกอย่างจะผิดพลาด มันคือ Hackett วันหยุดสำคัญของปีเหมือนวันหยุดส่วนใหญ่ผมใช้เวลาตามธรรมเนียมปฏิบัติทำพลุตลอดทั้งวันเลย ผมพร้อมสำหรับส่วนสำคัญของ Hackett แล้วโชว์พลุ เอาละเริ่มเลยดีกว่า สวยมากครับ ระวังอันเล็กบางอย่างอู้สีสวยพลุดีดีมาก และท้องฟ้าโอ้โห วิเศษมาก โอ้ ผมชอบอันนั้นหูอื้อแล้วไม่ได้ยินพลุที่เหลือไม่ได้ยินเสียงเพลงนั่นบอกให้รู้ว่าคุณทำมันถูกแล้วลองนี้กัน อันนั้นวันชาติมหัศจรรย์ และ เยี่ยมยอดมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อู้ วิเศษ เย้แคทเธอรีนวิล สวยงามล้อหมุนแล้วเหมือนมองเข้าไปในตาทั้งคู่ของซารอนก่อนเขาเสียตาไปข้างหนึ่ง Hackett ถือว่าเป็นงานฉลองของพวกคนแก่เรียนแต่มันน่ามหัศจรรย์ประกายไฟเต็มไปหมดเลยตอนนี้ เพื่อความ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นอีกแต่ว่ามันหมดแล้วจบลงด้วยเสียงครวญคราง โอ้ไม่ไม่ไม่ทุกคนมีความสุขกับ Hackett ถือว่า เย่นั่นคือที่ผมพูดถึง ภาพของประตูแห่งนรกกำแพงไฟกำลังพุ่งมาที่ผมนั่นคือวิธีที่ผมมาสู่โลกนี้และนั่นคือวิธีที่ผมจะจากไป